บัวร้อนซ่อนรักร้ายตอนที่ 36 ความลับของบัวบุษบา แกเฝ้าเขามาตั้งหลายปียังทำให้เขารักแกไม่ได้แบมแต่ไม่ต้องกลัวนะต่อไปนี้ฉันจะทำหน้าที่นี้แทนแกเองฮะ พี่สาวเขาจะเป็นของฉันฉันจะครอบครองสิ่งที่เป็นของแกทุกๆอย่างหลายปีมานี้แกไม่เคยคิดบ้างหรือไงแบมว่าแกครอบครองบ้านแสงดาวมานานแค่ไหนแล้วฮะ ครึ่งชีวิตที่เหลือนั่นมันควรจะเป็นของฉันนะ คนแปลกหน้าเอ่ยด้วยเสียงเนิบนาบแต่ว่าดุดันในน้ำเสียงแฝงไปด้วยความชิงชังและเจ็บปวดขณะที่อีกฝ่ายนั้นน้ำตาไหลพราก มันน่าเจ็บใจแค่ไหนที่แม่ทอดทิ้งฉัน แม่เลือกแกปล่อยให้ฉันต้องตกระกำลำบากกับพ่อ พ่อที่เป็นแค่ผู้ชายที่ล้มเหลวขี้เมามั่วการพนัน ความหวังลมๆแล้งๆว่าสักวันชีวิตจะดีขึ้น ฉันจะไม่รอโชคชะตาแบบที่พ่อทำหรอกนะแบมแกเองก็เหมือนกัน แกปล่อยให้นางน้องสาวที่แกรักนั่นแย่งคนที่แกรักไปอย่างง่ายๆ ฉันไม่มีทางทำได้ฉันถึงต้องฆ่ามันไงล่ะ วินดี้ไม่ใช่คนแรกที่แกฆ่าบัวพอสักทีแกเอาคุณพัดไปไว้ที่ไหนถ้าแกไม่บอกฉันฉันจะแจ้งมาคัสเขาหาแกเจอแน่ ปล่อยเขาซะนางน้องสารเลว เสียงหัวเราะของหญิงสาวคู่แฝดนั้นดังแหลมลึกเมื่อหล่อนยิ้มเยือกเย็นใส่อีกคนนั้นเต็มตา พวกนั้นมันแค่ดวงซวยนางไลลามันโง่จะตายไป คิดว่าแค่เอาตัวเขาแลกแล้วเขาจะยอมแต่งงานด้วย ส่วนนางเจติยามันรู้มากเกินไปมันกล้าสืบเรื่องของฉัน มันสงสัยว่าแกเป็นฆาตกรต่างหากล่ะแล้วทำไมแกต้องฆ่าวินดี้ด้วยน้องฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักนิดแกควรบอกฉันก่อนว่าแกต้องการบ้านแสงดาว ฉันจะยกให้แกหมดทุกอย่างแลกกับชีวิตของวินดี้แกฆ่าเธอทำไม เสียงสั่นพลาที่ตอบโต้ออกมานั้นทำให้อีกฝ่ายหัวเราะขบขัน แกจะเสียใจทำไมกันแบมมันตายไปแล้วฮะ ถ้าแกไม่อยากอยู่ก็ตามไปอยู่กับมันในนรกนั่นละก็เลิกยุ่งกับเขาซะเขาเป็นของฉัน ฉันจะบอกมาคัส คนสุดท้ายที่อยู่กับคุณพัดเป็นแก ตามใจแกสิไอ้กาดหน้าโง่นั่นก็คงคิดว่าเขาอยู่กับแกไม่เห็นหรือไงฉันคือแกแบม แกก็คือฉัน แกเอาตัวเขาไปไว้ที่ไหนบัวฉันขอร้องละปล่อยเขาอย่าทำแบบนี้ถ้าแกต้องการบ้านแสงดาว หรืออยากมาแทนที่ฉันฉันจะยอมแกทุกอย่างเลยบัวอย่าทำแบบนี้เลยนะขอร้องละคุณพัดต้องมางานนี้นะทุกคนจะรู้ถ้าเขาหายตัวไปคืนนี้ความลับของแกจะถูกเปิดเผย ฉันไม่เคยมีตัวตนแกลืมไปแล้วหรือไงแบมโลกนี้มีแค่แกคนเดียวอยู่แล้วนี่ ร่างของอีกฝ่ายผลักบัวบุษบาลงไปกองอีกครั้งก่อนจะสาวเท้าจากไปหายลับไปกับความมืดมิดของสวนไม้แห่งนี้ ความเงียบเกิดขึ้นอีกครั้ง บัวบุษบายังคงนั่งซุกอยู่กับพื้นเย็นชืดใต้ต้นไม้ ซ่อนตัวในเงามืดพร้อมกับเสียงสะอื้นที่ดังมาเป็นระยะ มันเนิ่นนานในความรู้สึกของกิริดาแมคเคอรี่แต่เธอยังไม่ยอมขยับตัวจากที่เดิมยืนแนบกายอยู่กับแมกไม้เพื่อลอบดูสิ่งที่หล่อนแสดงออกมาโดยคิดว่าไม่มีใครเห็นนั่นสมองของหญิงสาวกำลังทบทวนถึงบทสนทนาของสองคนนี้อย่างรวดเร็ว นี่แปลว่าเกรเวลแพทิน่าหายไปเลขาของเขากำลังกลุ้มใจที่จะแจ้งข่าวเรื่องนี้แก่มาคัสบอดี้การ์ดร่างยักษ์นั้น กิริดานึกสงสัยว่าการที่หล่อนมีคนอีกคนเป็นญาติที่สนิทมีใครบ้างที่รู้เรื่องคู่แฝดของหล่อน แน่นอนวินดี้เบลฟอร์ดวาเทอร์อยู่และเติบโตกับหล่อนมาหลายปียังไม่รู้มาก่อนเลยว่าบัวบุษบามีคู่แฝดที่เหมือนหล่อนราวกับแกะ แย่กว่านั้นคู่แฝดของหล่อนเป็นฆาตกรฆ่าหญิงสาวมาแล้วถึง3ราย กิริดาพยายามนึกไปถึงข่าวซุบซิบที่เคยได้ยินมาจากพนักงานฝ่ายไอทีชื่อพลายรุงนั่นหล่อนเหมือนอยากจะพูดและเอ่ยถึงการหายตัวไปของไลลานางแบบสาวที่เคยมาติดพันกับเกเบลแพทิน่าหล่อนหายไปอย่างลึกลับและหาตัวไม่เจอและการตายของเจติยาสาวนักบัญชีที่ถูกฆาตกรลึกลับสังหารตายในลานจอดรถที่ห้างแห่งหนึ่ง หลังจากที่หล่อนไปทานมื้อค่ำกับเพื่อนๆในแผนกก่อนจะแยกย้ายกันกลับที่พัก เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานนักก่อนการตายของวินดี้เบลฟอร์ดแค่ไม่กี่เดือน ทุกคนในแพทิน่าคอมพานีไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกเลยทำเหมือนกับว่าเจติยาไม่เคยมาที่นี่มาก่อน หญิงสาวนึกเคืองตัวเองที่ใส่ใจเรื่องคนแปลกหน้าพวกนี้น้อยเกินไปบางทีตอนที่กลับไปอยู่บ้านแสงดาวคราวก่อนเธอน่าจะจัดการคาดคั้นกับบัวบุษบาให้รู้เรื่องก่อนที่ฆาตกรจะลงมืออีกครั้งกับวินดี้นั่นมันอาจหมายถึงวินดี้รอดชีวิตและกิริดาแมคคารีก็อาจจะยังคงอยู่กับหมอเคลวิน และวินดี้ก็ยังคงเป็นภรรยาของเกรเบลโดยที่ไม่ต้องเป็นแบบนี้ไม่มีใครต้องเสียใจ ไม่สิอย่างน้อยคงมีแค่บัวบุษบาที่ต้องเสียใจแต่นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมานึกเสียดายที่เปลี่ยนแปลงอนาคตไม่ได้กิริดาคิด หญิงสาวคิดว่าตัวเองนั้นเห็นแก่ตัวเกินกว่าจะยอมรับว่าเธอนั้นหลงรักหมอเกลวินมากมายแค่ไหนการเปลี่ยนใจไปเป็นภรรยาของเกลเบลแพทินาเพราะความสงสารนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำนี่คือสิ่งที่หล่อนคิดไปเองเท่านั้นเองมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว แล้วคู่แฝดของบัวบุษบาเอาตัวเกรเบลแพทิน่าไปได้อย่างไรในเมื่อมาคัสบอดี้การ์ดของเขาออกจะฉลาดล้ำลึกและหูตากว้างไกลขนาดนั้น หรือว่า หญิงสาวเบิกตากว้างกว่าเดิมเมื่อคิดถึงประโยคสุดท้ายของคู่แฝดของบัวบุษบา ฉันคือแกแบมและแกก็คือฉัน ฉันไม่เคยมีตัวตนแกลืมไปแล้วหรือแบมโลกนี้มีแค่แกอยู่คนเดียวเท่านั้นฮะ กิริดายิ้มออกมาได้เธอค่อยๆสาวเท้าออกจากที่ตรงนี้อาศัยความมืดพาตัวเองมาอยู่ด้านนอกห้องงานจัดเลี้ยงในเวลาไม่นานนักป่านนี้หมอเคลวินคงตามหาเธอแล้ว เขาอาจจะกำลังโกรธแต่เธอกำลังหาตัวเกรเบลได้ที่ไหนล่ะ นอกจากบ้านแสงดาว เดินผ่านคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่หาทางออกไปยังลานจอดรถกิริดาฉวยบางอย่างจากคนแปลกหน้าอย่างง่ายดายท่าทีคล้ายเคยชินกับการทำอะไรแบบนี้ได้กุญแจรถยนต์จากคนแปลกหน้าคนหนึ่งกดรีโมทหาตำแหน่งของมันไม่นานนักหญิงสาวก็ขับมันออกจากงานเลี้ยงนี้ไปอย่างรวดเร็ว คิดแค่ว่าเอาตัวเกรเบลออกมาจนได้เธอจะรีบกลับมาที่นี่หวังว่าหมอเคลวินจะไม่หัวเสียมากนักไม่งั้นไม่อยากจะคิดเลยว่าเธอจะถูกเขาลงโทษหนักบนเตียงนั่นอีกหลายวันก็ได้ คิดพลางถอนหายใจเธอนึกห่วงความปลอดภัยของเกรเบลแพทิน่าขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ไม่เจอเลยฮะอาหมอพี่แป้งปิดมือถืองานประมูลกำลังจะเริ่มอยู่แล้วให้ตายเหอะ ใจเย็นๆลูกแป้งคงไปห้องน้ำคนมันเยอะอาจจะรอคิวนานก็ได้เคลวินจ๊ะเธอไปนั่งเถอะเดี๋ยวพี่ลองไปดูที่ห้องน้ำเอง แต่ว่าพี่ดาฮะ คงไม่มีอะไรเลวร้ายแบบนั้นหรอกนะเคลวินนี่มันงานเลี้ยงคนมันเยอะแยะ พวกรักษาความปลอดภัยก็เดินกันให้เกลื่อนใครเข้าใครออกก็ต้องโชว์บัตรใจเย็นๆล่ะ สองหนุ่มต่างวัยสบตากันด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยความกังวลไม่แตกต่างกันนัก ผมโทรหาอาแพทเขาปิดเครื่อง ปัดกระซิบบอกพี่เขยด้วยท่าทีกังวลทอดสายตามองตามร่างมารดาที่เดินไปทางห้องน้ำเพื่อไปตามหาพี่สาวของเขา คุณแพทสัญญากับอาแล้วว่าจะเลิกยุ่งกับแป้ง ปัดตวาดสายตาใส่หมอเคลวินด้วยท่าทีขัดใจเล็กๆแล้วอาหมอก็เชื่อใจ ถ้าเป็นผมผมไม่มีทางเชื่อใจใครทั้งนั้นเอาละผมจะตามหามาคัสหมอนี่ต้องรู้อะไรดีแน่ๆถ้ามันเจอเราต้องรู้ว่าคุณแพทอยู่ที่ไหนแล้วเขาเจอพี่แป้งหรือเปล่า อาจจะไปด้วย อ้าวแล้วงานประมูลจะเริ่มอยู่แล้วเกิดไปกันหมดแล้วใครจะยกป้ายอาหมออยู่นี่เหอะผมจะตามหาพี่แป้งเอง แต่ว่า เก้าอี้ที่ว่างเปล่าด้านข้างทำให้ชายหนุ่มต้องขมวดคิ้วมุ่น ด้วยความหวาดกลัวที่ครอบคลุมในจิตใจไปหมดแล้วเขากลัวว่าเกรเบลจะไม่รักษาสัญญาแม้ว่าเขาจะเชื่อใจหนุ่มรุ่นพี่คนนี้มากแค่ไหนก็ตามทีแต่คำพูดของปัดอดจะทำให้เขาสั่นคลอนไม่ได้หากแต่ความคิดในด้านดีสั่งเขาว่าเกรเบลเป็นคนรักษาคำพูดเสมอแม้ว่าครั้งหลังสุดนี้เขาพยายามจะหาทางหลีกเลี่ยงก็ตามที แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำมันอีกหลังจากรับรู้แล้วว่าแป้งหวานนั้นรู้สึกอย่างไรกับเขา เคลวินแมคคารีพยายามคิดในแง่ดีแม้ว่าเขาตกอยู่ในความกังวลมากมายก็ตามที เวลาไม่นานนักชายหนุ่มเห็นสองคนเดินตาม ปัดตามมาติดๆตรงมาที่โต๊ะของเขาทำให้เกลวินผุดลุกและเป็นฝ่ายเดินไปหาเสียเอง เธอไปหลังเวทีหลังจากนั้นก็เดินหายไปด้านหลังนั่นผมติดต่อแพทติน่าไม่ได้เขาทิ้งมือถือที่ตึก B3 กล้องที่นั่นไม่ทำงานสักตัว ให้ตายพยายามค้นหาเขามาเกือบชั่วโมงแล้วเขาถูกลักพาตัวแน่ เสียงบอดี้การ์ดหน้าดุเอ่ยขึ้นเบาๆกวาดสายตามองรอบบริเวณแน่ใจว่าปราศจากพวกสื่อ ครั้งสุดท้ายเขานั่งอยู่กับคุณแบมที่ coffee shop ด้านหน้าโรงแรมเห็นคุยกันเรื่องงานประมูลนี่ล่ะ ถามเธอหรือยังเคลวินเอ่ยด้วยเสียงอันกังวลเขารู้จักบัวบุษบาจากคำบอกเล่าของวินดี้ในร่างของกิริดาแมคเคอรี่มาหลายเดือนแล้วทำให้หมอหนุ่มเต็มไปด้วยความคิดที่วิตกมากขึ้น เธอบอกแยกกับเขาตอนงานใกล้จะเริ่มเพราะต้องไปดูพนักงานที่ดูแลเครื่องเพชรในห้องจัดเลี้ยง เธออยู่ที่ไหนผมอยากเจอเธอ ห้องจัดเลี้ยงแต่สีหน้าเธอไม่ค่อยดีเลยดูเหมือนจะร้องไห้ด้วยผมคิดว่าเธอคงกังวลที่หาตัวแพทติน่าไม่เจองานกำลังจะเริ่มเธอต้องเป็นพิธีกร เปิดงานแทนนี้แทนแพทติน่า ถ้าหาตัวเขาไม่เจอแล้วก็ เคลวินก้าวพรวดออกไปมีอีกสองคนนั่นสาวเท้าตามมาติดๆหาห้องส่วนตัวให้ผมกับเลขาคุณแพทผมต้องรู้ว่าเธอรู้แน่ว่าคุณแพทอยู่ที่ไหนเธอรู้แน่ อาหมอฮะทำไมแน่ใจอย่างนั้นล่ะ ปัดทักท้วงด้วยความไม่เข้าใจขณะที่มาคัสนั้นก้าวตามมาติดๆดูเหมือนบอดี้การ์ดหนุ่มจะได้เบาะแสบางอย่างจากการรายงานผ่านเครื่องสื่อสารที่ข้างหูของเขานั่น เดี๋ยวยามที่ลานจอดรถด้านหน้าได้ภาพมาแล้วคู่หมั้นของคุณขับรถแขกรายหนึ่งออกจากงานนี้ไปเมื่อชั่วโมงก่อน ให้ตายนี่มันอะไรกันคุณแมคคารีขโมยรถแขกในงานนี้ไป มันหมายความว่ายังไงคุณหมอเคลวิน เคลวินชะงักกึกหันมาสบตากับปัดพวกเขาต่างก็อึ้งไปนานทีเดียวมาคัสสบถอยู่ในลำคอด้วยความฉุนเฉียวอยู่หลายคำที่ล้วนแต่เป็นคำหยาบคายสามคนต่างมองหน้ากันอยู่นานเพราะคิดหาคำตอบไม่เจอกริดาลงมายืนนิ่งใช้ความคิดในความมืดกวาดสายตามองถนนยาวที่อยู่ด้านหน้าบ้านนั่นก็ให้นึกหนักใจเธอเข้าไปในบ้านแสงดาวไม่ได้แน่เพราะระบบรีโมทคอนโทรลนั่นแน่ใจได้ว่าบัวบุษบาคงจะเปลี่ยน password มันไปแล้วในเมื่อบัวบุษบาคนนี้ไม่ใช่คนที่เธอรู้จักดี นี่สิมันเป็นปัญหาใหญ่ ที่จริงเธอน่าจะคิดออกตั้งนานแล้วว่าทำไมบัวบุษบาถึงได้มีท่าทีเศร้าเสียใจมากมายขนาดนั้นกับการที่เสียวินดี้เบลฟอร์ดไป ทั้งที่หล่อนเป็นคนลงมือฆ่าวินดี้กับมือ คนที่กล้าฆ่าคนจะมีความเสียใจได้อย่างไร นั่นเป็นเพราะหล่อนไม่ได้ฆ่าวินดี้ หล่อนอาจจะมาแน่ใจก็ตอนที่เกรเบลหายตัวไปนั่น หรือไม่ก็แน่ใจหลังจากที่วินดี้ตายไปแล้ว เป็นไปได้ที่ว่าคู่แฝดเป็นคนลงมือกับวินดี้เบลฟอร์ด คิดพลางถอนหายใจกวาดสายตามองรอบๆกายอีกครั้ง เธอรู้ช่องทางสำหรับเข้าไปในบ้านแสงดาว โดยที่บัวบุษบาคนนี้หรืออีกคนนั้นไม่มีทางรู้ มันเป็นโพรงใหญ่พอที่จะเดินเข้าไปง่ายๆ หากแต่ต้องแหวกหญ้าที่สูงท่วมหัวนี้ไปให้ได้ก่อน และแย่จริง กิริดามองชุดที่สวมบนลำตัวของตัวเองด้วยความรำคาญ การหาตัวของเกรเบลจะรอไม่ได้ หญิงสาวพยายามไม่ใส่ใจรอยขีดข่วนจากหญ้าคาพวกนี้ ก้าวไปอย่างที่หมายทันที สองท่อนขารู้สึกถึงความแสบร้อนจากการขีดข่วนของใบหญ้าคมๆนั่น แต่ในที่สุดเธอก็ก้าวเข้ามายืนในเขตรั้วของบ้านแสงดาวจนได้ ไฟสนามที่ติดไว้นั่นสว่างมากพอ ที่จะได้เห็นสุนัขทั้งฝูงกำลังพุ่งตรงมาทางนี้ กิริดาหัวใจเต้นระรัวขึ้นมาทันที เวละ เธออยู่ในร่างของกิริดาแมคเคอรี่เสียด้วยสิ พวกมันจะจำเธอได้อย่างไร คิดด้วยความตื่นตระหนกกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่กำลังเกิดขึ้นไม่กี่นาทีนั่น ตกลงคุณจะบอกอะไรเราได้บ้างคุณแบม บอสคุณอยู่ที่ไหนล่ะ เขาเท้าแขนกระโต๊ะส่งเสียงข่มขู่แม่เลขาหน้าหวานคนนี้ด้วยความหงุดหงิด เวลาผ่านไปถึง10 นาที หล่อนก็ยังเอาแต่ร้องไห้ ทว่าปราศจากเสียงสะอื้น มีแค่น้ำตาที่ไหลพรากเท่านั้น ผมว่าคุณบอกพวกเราเถอะนะคุณแบม แพทติน่าอาจตกอยู่ในอันตราย คนที่เขาเจอครั้งสุดท้ายนั่นก็คือคุณคนเดียว ผมเช็คกล้องทุกตัวในตึกนี้แล้ว เขาเดินออกไปกับคุณที่หน้าโรงแรมเมื่อหัวค่ำ เขาขึ้นรถไปกับคุณ มาคัสทำท่าจะหมดความอดทน เขาเลื่อนตัวมาที่เกรวิน ชักสีหน้าดุดันใส่หล่อน แววตาคู่นั้นปรากฏแววอำมหิตขึ้นทันที บอกมาก่อนที่ผมจะให้คนพวกนี้ทรมานคุณ คุณแบม สีหน้าของหญิงสาวชาวไทยนั้นราวกับหมดอาลัยตายอยาก เธอเงียบยกมือปาดน้ำตาออกจากแก้ม เงยหน้าสบตาบอดี้การ์ดของแพทติน่าเต็มตา ขอปืนให้ฉัน ไม่ก็ฆ่าฉันเถอะมาคัส ยังไงซะ คุณก็ไม่ได้คำตอบที่ต้องการแน่ เพราะฉันไม่รู้ว่าคุณพัดอยู่ที่ไหน คิดหรือว่าถ้ารู้ฉันจะไม่บอกคุณ มาคัสสบตากับเกรวินก่อนเลื่อนสายตาไปที่อีกสองคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู มีแค่ปัดแมคคารีที่ยังก้มหน้ากับระบบบางอย่างของเขา รถคันนี้จอดอยู่ไม่ไกลจากบ้านแสงดาวของคุณส่งคนไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลยมาคัส ปัดเอ่ยขึ้นพลางผุดลุกพร้อมกับเคลวินพรวดมาที่เขา เราไปกันเถอะผมแน่ใจว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับคุณแพทแน่มาคัส ทำไมอาหมอแน่ใจอย่างนั้นล่ะฮะ ก็เพราะวินดี้ แป้งขโมยรถนั่นไปบ้านแสงดาวนี่น่าจะมีสาเหตุพอเพียงที่จะ พี่แป้งไม่เคยไปที่นั่นแล้วคุณวินดี้มาเกี่ยวอะไร ด้วยเธอตายไปแล้วนี่ฮะ ไม่รู้สิแต่อาว่าเราต้องรีบแล้วปัดโทรบอกพี่ดาด้วย ผมจะบอกแม่ยังไงฮะอาหมอเราต้องเจอพี่แป้งก่อนผมไม่เข้าใจอยู่ดีพี่แป้งไปเกี่ยวข้องอะไรกับบ้านแสงดาวของคุณแบม ชายหนุ่มร่างสูง5 คนที่ยืนอยู่ในนี้ต่างจ้องไปที่บัวบุษบาเป็นจุดโฟกัสเดียวกันแต่หญิงสาวได้ทำได้แค่นิ่งเงียบไม่ยอมปริปากพูดสิ่งใดออกมาอีกเลยเอาละคุณต้องไปกับเราคุณแบมเร็วสิ แล้วงานเลี้ยงนี่ล่ะมาคัส ใครคนหนึ่งทวงขึ้นมาอย่างไม่เห็นด้วยครู่หนึ่งมาคัสนิ่งไปอย่างใช้ความคิด ก็ได้คุณแบมคุณจัดการงานเลี้ยงนี่แต่ขอรีโมทเข้าบ้านแสงดาวให้ผม ฮาลอฟนายกับจิมมี่เฝ้าเธอไว้คืนนี้ถ้าฉันหาตัวแพทติน่าไม่เจอเราจะซวยกันหมดเข้าใจไหม ไม่รอให้ทุกคนคัดค้านหรือออกความคิดเห็นใดๆอีกมาคัสรีบสาวเท้าตามคนที่เหลือออกจากห้องนี้ไปอย่างรวดเร็ว สองคนที่ได้รับคำสั่งนั้นยืนไหล่ตรงจ้องมองที่หญิงสาวชาวไทยอีกครั้ง เชิญครับคุณแบมงานเลื่อนต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ฮาลอฟเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอันราบเรียบ เจ้าจ่าฝูงพุ่งมาที่เธอด้วยความเร็วยากที่จะคาดเดาได้กรีดาแมคคารีได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อพบว่าเจ้าสี่ขาพวกนี้ไม่ได้ส่งเสียงคำรามเท่านั้น สีในตาอันเต็มไปด้วยความประสงค์ร้าย ต่อผู้บุกรุกนั้นมันช่างเต็มไปด้วยสัญชาตญาณในการปกป้องท้องถิ่นของพวกมันสูงเกินไป หยุดนะ Stop เบอร์นาร์ด หญิงสาวได้ยินเสียงตัวเองตะคอกใส่เจ้าจ่าฝูงก่อนจะถอนหายใจโล่งอกที่พวกมันสามตัว ที่สูงมากกว่าเอวของเธอนั้นชะงักกึกอยู่กับที่หญิงสาวพ่นลมออกจากปากแรงๆ ขอบใจที่จำฉันได้พวกแกนี่ช่างความจำดีจริงๆนะเพื่อนยาก สุนัขตัวโตทั้งสามตัวนั้นพากันกระดิกหางรับรู้การสนทนาราวกับเข้าใจทุกอย่างที่เธอพูด ฉันต้องหาตัวคุณแพทให้เจอก่อนที่คู่แฝดของแบมจะกลับมาพวกแกเข้าใจไหม หญิงสาวสาวเท้ามุ่งสู่บ้านแสงดาวก้าวเร็วผ่านท้องสนามหญ้ากวาดสายตามองรอบๆบ้านแสงดาวมันตกอยู่ความเงียบกริบจนน่ากลัวแม้ว่ายังคงมีแสงไฟประดับอยู่หลายดวงก็ตามที หญิงสาวไม่ลืมเขย่งปลายเท้าเพื่อเอื้อมมือหยิบกุญแจที่ลับสำหรับวินดี้เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ดี เธอจัดการไขกุญแจเข้าไปยังด้านในอย่างง่ายดายในที่สุดกิริดากำลังคิดว่าคู่แฝดของบัวบุษบาที่ชื่อบัวนั้นหล่อนจะเป็นคนอย่างไรได้นอกจากเป็นคนขี้อิจฉาริษยาจากการลอบฟังการโต้เถียงของสองคนนั้นไม่นานนักเธอก็คิดว่าเดานิสัยของคู่แฝดของบัวบุษบาได้ไม่ยากรู้อยู่อย่างหนึ่งว่าคนที่เป็นฝาแฝดกันนั้นมักมีความรู้สึกหรือความต้องการคล้ายคลึงกันบัวบุษบาหลงไหลเกรเบลแพทินาและคู่แฝดของหล่อนก็คงไม่ต่างกันนัก ดีไม่ดีบัวบุษบาเองก็อาจจะต้องถูกคู่แฝดของตัวเองฆ่าทิ้งแล้วสวมรอยเป็นหล่อนเสียเองในวันใดวันหนึ่งก็ได้จากคำขู่นั่นทำให้กิริดารู้ว่าผู้หญิงคนนี้จิตใจอำมหิตมากทีเดียวคิดไปก็อดจะห่วงใยหล่อนไม่ได้อดจะคิดถึงบทสนทนาที่ได้คุยกับปฏิมาเมื่อตอนบ่ายวันนี้ไม่ได้ปฏิมานั้นทำงานได้ดีทีเดียวหล่อนหาข้อมูลของเลขาสาวของเกรเบลให้เธอได้ไม่ยากนัก ยายนี่ไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านแสงดาวของหล่อนนานแล้วนะแป้งฉันได้ยินมาอย่างนั้นหล่อนอยู่ห้องชุดของหล่อนไม่ไกลจากออฟฟิศเท่าไหร่ น่าจะหลังจากที่เสียน้องสาวไปครานั้นนั่นล่ะทำงานแล้วก็ทำงานไม่มีการคบหาเพื่อนๆไม่ว่าเป็นชายหรือหญิงได้ยินมาว่าหนุ่มฝ่ายไอทีหลายคนตามจีบหล่อนนะแต่ยายนี่มันหยิ่งชะมัดคงรอให้คุณแพทหันมามองละมั้งไม่รู้สิ ปฏิมาคาดเดาไปตามเรื่องแต่กิริยายามนี้ กวาดสายตามองรอบๆบริเวณภายในบ้านมันไม่ได้เป็นอย่างที่ปฏิมาบอกเลยทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมสะอาดเอี่ยมราวกับได้รับการดูแลตลอดเวลาหรือหล่อนจะจ้างแม่บ้าน ข้อนี้เธอไม่เชื่อแน่บัวบุษบาไม่ชอบให้ใครล่วงล้ำมาในบ้านแสงดาวหล่อนชอบทำงานบ้านคนเดียว กับเครื่องมือทำความสะอาดแบบทุ่นแรงได้เยอะนั่นสินะมีอีกทางหนึ่งคนที่อยู่บ้านนี้ไม่ใช่บัวบุษบาตัวจริง อาจจะเป็นคู่แฝดของหล่อนก็ได้ถ้าบัวบุษบาอยู่ห้องชุดของหล่อนคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่ง คนที่ลักพาตัวของเกรเบลแพทินาจะมีใครบ้างที่รู้เรื่องนี้ในเมื่อบัวบุษบาไม่เคยมีเพื่อนสักคน เสียงของมาร์คริชชี่ดังมาในความทรงจำเขาเคยบอกว่า แน่ละขาดคุณไปคนหนึ่งบ้านแสงดาวก็ไม่มีใครอีกแล้วสมบัติทุกชิ้นเป็นของยายแบมคนเดียวผมไม่อยากพูดเรื่องนี้อีกเอาเหอะนั่นเป็นเรื่องในครอบครัวคุณนี่นาเว้นก็แต่พี่สาวคุณจะแต่งงานกับพวกแพทิน่าเธอคงจะเผื่อแผ่คุณบ้างล่ะพวกนั้นรวยจะตายไป แม้แต่มาร์คริชชี่ก็ยังไม่รู้ว่าบัวบุษบามีคู่แฝด หล่อนทำตัวเป็นคนเดียวที่ไม่มีญาติเหลืออยู่หลังจากวินดี้เสียชีวิตไปแล้ว ผลักประตูเข้าไปยังห้องนอนของบัวบุษบาเพียงแค่กดเปิดสวิตช์ไฟตรงข้างผนังกริดาก็ถึงกับอุทานออกมาเสียงพล่ากับภาพที่เห็นเต็มตานั่น โอ้พระเจ้ายายนี่ช่างโรคจิตจริงๆด้วยให้ตาย เกรเบลแพทิน่านอนยาวกับเตียงใหญ่ในสภาพที่เปลือยเปล่าไปทั้งตัวดูเหมือนเขาจะโดนวางยาอะไรสักอย่างร่างหนานั้นถูกมัดขึงกับเตียงใหญ่ในสภาพราวกับนักโทษ ดวงหน้าคมคายนั้นซีดเผือดไร้สติเต็มร้อยหญิงสาวก้าวมาที่เขาด้วยความตื่นตระหนกเห็นในตาหลีปลือนั้นทำท่าพยายามจะลืมขึ้นแต่เหมือนปราศจากเรี่ยวแรงใดๆยายบ้านี่ต้องโรคจิตแน่ๆที่ทำกับคุณแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยคุณแพท บ่นพลางรีบแก้มัดให้ชายหนุ่มที่นอนหายใจโรยรินริมฝีปากหยักสวยนั้นแห้งผากทำท่าจะพูดบางอย่างแต่ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมาเลยแม้แต่คำเดียวกริดาหยิบเสื้อกล้ามมาสวมใส่ให้ชายหนุ่มกับกางเกงบ็อกเซอร์ตัวหนึ่งด้วยความทุลักทุเลสุดๆเพราะสภาพที่คล้ายกับคนเมายานั่น ต้องรีบหน่อยคุณแพท คุณไหวไหมให้ตายเหอะทำไมตัวคุณหนักเป็นบ้า หญิงสาวบ่นพลางหอบหายใจด้วยความเหน็ดเหนื่อยกว่าจะทั้งลากทั้งประคองร่างสูงใหญ่นั้นมาถึงประตูหน้าบ้านได้กริดาก็แทบจะหมดแรงแล้ว ฉันต้องพาคุณไปหาหมอก่อนคุณแพท มีสติหน่อยได้ไหมเนี่ย บางทีหญิงสาวก็อดจะโทษกริดาแมคเคอรี่ไม่ได้ที่เธอตัวเล็กเกินไป เมื่อต้องมาแบกรับน้ำหนักจากร่างหนาของเกรเบียลยามไร้สติเต็มร้อยแบบนี้ทำให้ยิ่งเพิ่มความลำบากให้กับตัวเองมากขึ้นแต่มันไม่มีทางเลือกอีกแล้ว วินดี้นั่นคุณใช่ไหม เสียงกระซิบที่สั่นพลานั้นทำให้เธออดใจชื้นไม่ได้ ใช่ฉันเองเกรเบลแข็งใจหน่อยนะคะตัวคุณหนักมากฉันไม่ไหวนะต้องเดินอีกไกล คุณไม่ใช่วินดี้ของผมคุณเป็นของเคลวินไปแล้ว เสียงตัดพ้อนี่ก็เช่นกันหญิงสาวทำเป็นไม่ได้ยินมันเมื่อต้องเร่งฝีเท้าพาร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มลงบันไดมาชั้นล่างได้ท่ามกลางเสียงหอบหายใจด้วยความเหน็ดเหนื่อยมากทีเดียว เดินสิคะคุณแพทเราต้องไปที่กำแพง ฉันจอดรถไว้ที่นั่นต้องเดินอีกไกลนะ ผมหายใจไม่ออกแบมให้ผมกินบางอย่างเขาบอกด้วยเสียงกระท่อนกระแท่น นั่นไม่ใช่แบมแข็งใจหน่อยนะคะ ผมหิวน้ำ เขาบอกเสียงโหยจนหญิงสาวต้องวางร่างใหญ่กับโซฟานั่นปล่อยเขาทิ้งตัวลงไปก่อนจะพุ่งตัวไปยังในครัวเปิดตู้เย็นหยิบน้ำมาขวดหนึ่ง ค่อยๆดื่มค่ะ พอเห็นสีหน้าของชายหนุ่มดีขึ้นบ้างแล้วหญิงสาวก็ใจชื้นขึ้นมาบ้าง ดีขึ้นบ้างไหมคะ ไปกันได้แล้วค่ะคุณแพท ก่อนที่ยายนั่นจะกลับมาเจอเรา เธอไม่รอช้าที่จะพยุงร่างหนานั่นขึ้นมายืนอีกครั้ง เขาปลือตาลงท่าทางเหนื่อยอ่อนไม่น้อย แต่ก็ดูดีขึ้นกว่าเมื่อครู่นี้ แบมวางยาผม นั้นไม่ใช่แบมค่ะ ฉันจะพาคุณไปหาหมอ เดินออกมาถึงสนามหญ้า เกรเบลก็ยังพล่ามพูดแต่ประโยคเดิมๆ ขณะที่ขยับขาก้าวเดินไปด้วยความยากลำบาก กว่าที่เธอจะพาเข้ามาถึงรถที่จอดอยู่นั่นได้ทำให้หญิงสาวเปียกโชกไปทั้งตัว ด้วยเหงื่อที่เกิดจากการออกแรงนั่น เธอทิ้งร่างหนาของชายหนุ่มไว้กับเบาะหลังของรถคันนี้ ขยับตัวมานั่งประจำคนขับ ก่อนจะนิ่วหน้าเมื่อเห็นรถยนต์คันหนึ่งแล่นผ่านไป นั่นรถของบัวบุษบาแน่ เธอจำได้ดีทีเดียว หัวใจของกริดาแมคคารีเต้นแรงอีกครั้ง หวังว่าหล่อนจะไม่เห็นรถคันนี้หรอกนะ คู่แฝดของบัวบุษบาท่าทีนั้นฉลาดเป็นกรดทีเดียว หล่อนทำให้วินดี้เข้าใจว่าเป็นบัวบุษบาที่เป็นคนผลักวินดี้ตกจากระเบียงนั้น แววตาอำมหิตคู่นั้นยังฝังอยู่ในความทรงจำของเธออยู่เลย มันไม่ง่ายเลยที่คนอย่างบัวบุษบาจะรับมือกับน้องสาวคนที่เป็นเหมือนเงาของหล่อนนั่น ทั้งยังมีสายใยที่เหมือนเป็นสิ่งผูกมัดกัน แน่ใจได้ว่าบัวบุษบาคงไม่มีทางตามน้องสาวทันแน่ คิดเสียเวลาอยู่นานกว่าจะเห็นรถยนต์คันนั้นแล่นผ่านประตูใหญ่เข้าไปยังด้านในบ้านแสงดาว กริดารีบเข้าเกียร์ถอยหลังเหยียบคันเร่งพารถยนต์คันนี้ขึ้นสู่ท้องถนนที่มืดมิดนั่น ขับมาได้ระยะหนึ่ง หญิงสาวก็สบถออกเสียงต่ำเมื่อมองนาฬิกาที่ข้อมือ เธอคงไปงานเลี้ยงนั่นไม่ได้แล้ว จากสภาพชุดที่สวมใส่และคนที่นอนหมดสติอยู่เบาะหลังนี้ มีทางเดียวต้องพาเกรเบลไปหาหมอ แต่ถ้าเป็นข่าวอีกล่ะ นั่นคงไม่ดีแน่ เธอจะพาเกรเบลไปที่ไหนได้บ้าง ขับรถไปก็ถามตัวเองไป ก่อนที่ความคิดจะแล่นมาที่มาร์คริชชี่ เขาช่วยเธอได้แน่ เธอคิดก่อนจะยิ้มออกมาหลังจากพบกับความเหน็ดเหนื่อยมาตลอดชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ ป่านนี้แม่สาวคู่แฝดของบัวบุษบาจะทำหน้ายังไงนะ ที่จู่ๆเหยื่อก็หายไปจากเตียงนอนซะงั้น ทำให้มุมปากนั้นยกสูงเป็นรอยยิ้มแห่งความสาแก่ใจ เกิดอะไรขึ้นคุณแมคคารี กว่ามาร์คริชชี่จะยอมลงมาหาเธอได้เสียเวลาไปตั้ง10 กว่านาที หลังจากที่กริดาเป็นฝ่ายโทรหาเขา รออยู่ที่หน้าล็อบบี้ของอาคารชุดที่มาร์คริชชี่พักอยู่ มีสองสาวเฝ้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์นั่นมองมาด้วยความสนใจ เขาโดนวางยา ฉันไม่กล้าพาไปโรงพยาบาล กลัวพวกนักข่าว มาร์คริชชี่มองสำรวจเธอแวบหนึ่งด้วยสายตาแห่งความสงสัยสุดๆ กับสภาพที่กริดาแมคคารีเป็นอยู่ยามนี้ ฉันจะเล่าทีหลังช่วยเขาก่อนได้ไหมคะ ฉันอยากได้เกลือแร่หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้เขาส่างจากยาบ้าๆนี่ ให้ตายสิมาร์ค อย่ามองฉันแบบนี้นะ สีหน้าของนักสืบหนุ่มของเกรทคัมปานีทำให้หญิงสาวอดจะสบถออกมาไม่ได้ นั่นคุณจะไปไหน ฉันอยากได้เครื่องดื่มสักอย่าง หญิงสาวเดินไปห้องครัวขนาดเล็กด้านข้างๆหยิบฉวยเครื่องดื่มเย็นๆจากตู้เย็นโดยไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของห้องเลยสักคำกลับมานั่งที่โซฟาอีกครั้งจ้องมองมาร์คริชชี่ที่กำลังใช้เครื่องมือของเขาตรวจร่างกายของเกรเบลแพทิน่าอยู่พักหนึ่ง แค่สารที่ทำให้มึนเมาไม่ถึงกับทำให้หัวใจวายหรือหมดสติ ยาปลุกเซ็กหรือเปล่ายายนั่นจับเขาขึงแก้ผ้าบนเตียงเหมือนพวกซาดิส เธออดจะถามไม่ได้ที่ทำให้มาร์คจ้องเธอเขม็งทีเดียวเธอยักไหล่ไปมา แพทติน่ามีงานเลี้ยงที่โรงแรมคืนนี้เขาเป็นถึงเจ้าของงานเลี้ยงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเขา คุณใช้ห้องน้ำผมได้มีเสื้อผ้าสำรองอยู่เดี๋ยวผมจะหยิบให้ ส่วนแพทติน่าผมจะให้เขานอนพักไม่นานก็จะดีขึ้นเราค่อยคุยกันทีหลังคุณแมคคารีหวังว่าคุณจะไม่รีบกลับหรอกนะ กรีดาพยักหน้ารับอย่างหมดทางเลือกทั้งที่เธอน่าจะรีบกลับไปที่งานเลี้ยงนั่นป่านนี้เกลวินและแมคคารีทุกคนคงรู้หมดแล้วว่าเธอหายตัวไป พอคิดขึ้นมาได้หญิงสาวก็ควานหามือถือตัวเองปรากฏว่ามันไม่อยู่แล้วน่าจะตกอยู่ในรถยนต์ข้างล่างนั่น ฉันขอมือถือคุณหน่อยสิต้องโทรหาเกลวินไม่งั้นเขาคลั่งแน่ มาร์คริชชี่เลื่อนสายตาไปยังโต๊ะข้างๆก่อนจะมองเห็นหญิงสาวหยิบมันมาปลดล็อกรหัสโดยที่มาร์คยังไม่ได้อ้าปากบอกเลยสักคำเขาได้แต่จ้องมองเธอราวกับเห็นสิ่งประหลาด เกลวินนี่ฉันเองฉันมีเรื่องต้องคุยกับมาคัสใช่ค่ะ มาร์คกรี่นัยน์ตาลงเล็กน้อยเมื่อเห็นหญิงสาวเลื่อนกายไปยังระเบียงราวกับต้องการความเป็นส่วนตัวท่าทีที่เดินก้าวไปตรงนั้นทำให้ชายหนุ่มถึงกับยืนนิ่งภาพบางภาพแล่นเข้ามาทาบทามร่างของกริดาแมคคารีราวกับเป็นคนคนเดียวกัน เขาต้องพ่นลมออกจากปากแรงๆเพื่อสลัดความคิดหันมามองชายหนุ่มที่เป็นแขกยามวิกาลนี่อีกครั้งเกลเวลหลับไหลไม่ได้สติไปแล้วหลังจากดื่มเครื่องดื่มที่เขาพยายามป้อนให้นั่นจนหมดขวด ทำไมกริดาแมคคารีรู้ว่าเขาพักที่นี่นะ เป็นคำถามที่มาร์คถามกับตัวเองอยู่ในใจ โปรดติดตามบัวร้อนซ่อนรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ